นั่นใครนะ
แกไม่จำเป็นต้องรู้หรอกน่า
ฉันว่าฉันกับแกต้องเจอกันสักหน่อยแล้วล่ะนะ
แกแข็งแกร่งใช่ย่อยนี่ แต่เสียดายที่ไม่เท่าฉัน
แล้วใครจะไปสู้แกได้ล่ะวะ
แล้วแกอยากได้พลังไหมล่ะ
พลังเหรอ มันจำเป็นอยู่แล้ว ใครจะไม่อยากได้กันล่ะวะ
อืม งั้นแกก็มาโรงเรียนเดียวกับฉันสิ
โรงเรียนอะไรของแกเนี่ย จะมีเหรอวะ โรงเรียนที่รับปีศาจฆ่าคนไปทั่วอย่างฉันเนี่ย
มีสิ โรงเรียนที่รับสิ่งชั่วๆแบบพวกเราน่ะ โรงเรียนนั้นน่ะ